สวัสดีครับ ฮัลโหล <laughs> นะครับ พบกันอีกแล้วครับ รายการ ตั้มว่าดีนะฮะ อันนี้นะครับก็โดรนมือสองนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ โดรนมือสองราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ Mini Two นะครับ Mini Two ชุด combo นะครับนี่ ชุด combo นะครับ อุปกรณ์ตามชุด combo เลยนะครับ แบตเตอรี่สามก้อนนะครับ รอบชาร์จน้อยนะครับ รอบชาร์จห้าแปดแปดนะครับ ก็คือก้อนหนึ่งห้าก้อนอีกสองก้อนแปดรอบชาร์จนะครับ รีโมทนะครับ อุปกรณ์นะครับ hub ชาร์จนะครับ ใบพัดสำรองอีกสามชุดนะครับ ยังไม่แกะใช้ที่ลำก็ยังครบอยู่นะครับ ลำไม่เคยตกหล่นซ่อมดัดแปลงนะ แล้วก็ นี่ครับสายชาร์จนะครับอะแดปเตอร์สายต่อมือถือต่างๆ ครบนะครับ ทั้ง Android iOS นะครับ นี่เลยสติ๊กสำรองก็ยังอยู่นะครับ ตัวลำเนี่ย Mini Two นะครับ กล้อง โฟร์ เค นะครับ ลำเล็กบินเบานะครับ สัญญาณภาพโอเคเลยนะครับ นี่ตัวลำครับ สวยๆนะครับนี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบ นะฮะ นี่ครับ Mini Two นะครับ อันนี้มือสองสภาพสวยเลยนะครับ ดู ครับ ภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูได้ใน Facebook Fanpage นะครับตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับ หรือว่าโดรนมือสองตั้ม by ตั้มโรเตอร์ก็ได้นะครับ มีสองเพจนะครับ แต่ผมก็จะแชร์เข้าหากันอยู่แล้วนะครับผมก็ โดรนมือสองนะครับ ช่วงนี้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมรับ แลก turn นะครับ ใครจะซื้อมือหนึ่งมีโดรนลำเก่าอยู่นะครับ เอามา turn เป็นโดรนของใหม่ได้นะครับ ส่งรายละเอียด inbox มาคุยได้นะครับ ที่ไลน์แอดตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับลำนี้นะครับลำนี้นะครับ ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าของเก่านะครับ เอกสารพร้อมเปลี่ยนชื่อนะครับ ลำนี้ขาย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจทักมาได้เลยครับ ไลน์แอดตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับ รูปภาพภาพนิ่งนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ ในหลายๆมุมนะครับ เข้าไปดูที่เพจตั้มโรเตอร์ช็อปครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมี Air ทู เอส อีกลำหนึ่งเดี๋ยวถ่ายถ่ายต่อไปนะครับ โอเค ขอบคุณรับชมครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ โดรนมือสองกำลังจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม